ปกติแล้วเนี่ยในหนองน้ำโดยทั่วไปเนี่ยนะครับ ถ้าปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติเนี่ยนะครับมันก็จะมีการตกตะกอนแล้วก็ตื้นเขิน นะครับแล้วก็ทำให้เกิดการบุกรุกที่ดินมากขึ้น นะฮะการบริหารจัดการน้ำเข้าน้ำออกมันไม่มี แต่ปัจจุบันนี้นะครับปัจจุบันนี้ ทาง หนองเบนหนองบ่อเนี่ยหรือวังบัวแดงเราเนี่ยได้มีการบริหารจัดการและมีการขุดลอกด้วยนะครับก็สามารถทำให้สามารถเก็บกักน้ำได้ ใช้น้ำได้ทั้งปีช่วงเดิมทีเนี่ยหน้าแล้ง ก็ไม่มีน้ำเพราะน้ำมันตื้นเขินนะครับแล้วพอหน้าฝนนะครับการบริหารจัดการน้ำที่มันจะเดรนน้ำออกไปที่แม่น้ำโขงก็ไม่มีก็ทำให้น้ำท่วม ตอนนี้เรามีการ บริหารในเรื่องของการปิดเก็บกักน้ำนะครับปล่อยน้ำออกน้ำเข้าน้ำออกอะไรเงี้ยก็ทำให้มีน้ำใช้ทั้งปี
ที่ 4,000 กว่าไร่ แล้วก็เริ่มฟื้นขึ้นมาได้ 3,000 กว่าไร่ โดยการขุดคลอง นะชักน้ำดีเข้ามาในพื้นที่แก้ปัญหาเรื่องการระบายลงแม่น้ำโขง นะครับถึงเวลาเอาน้ำแม่น้ำโขงเข้ามาใส่ด้วยบางส่วน นะครับเพราะนั้นน้ำก็เริ่มดี บัวแดงก็กลับมา สิ่งที่เรามาทำ ชุมชนจะสอนชุมชนได้ก็ต้องเกิดพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติ เวียงคุกก็เป็นหนึ่งใน 63 ชุมชน ที่เราถือว่าทำได้ดีมาก ยั่งยืนแน่ๆ